มากเลยไอ้ที่มันเหมือนกะหล่ำน่ะเขาถอนทิ้งหมดเลยตรงจุดที่ป้าเอาข้าวไปให้แมว อุ้ยปิดเสียงก่อนเพลงค่ะเพลง แต่ไอ้ตรงจุดที่ป้าเดินมาเมื่อกี้เนี่ย หน้าร้านขนมฝรั่งเศสก็ยังไม่ถอนทิ้ง มันกรอบด้วยนะป้าจะเดินไปตลาด วันนี้จะซื้อแค่ปลานิล ซื้อมาสี่ถุง ถุงละสองชิ้น ก็คือถุงละตัวนั่นแหละค่ะโอ้เย็น เย็นจริงๆ นี่เป็นพวกหนังสือชั้นพวกนี้เขาวางของให้ให้หยิบฟรี แต่วันนี้คนหยิบไปกันหมดแล้วแมวน่ะ ป้าจะไม่ไม่กังวลเรื่องแมวแล้ว เพราะว่ามันมีคนใจบุญเอาอาหารไปให้แมว ลูกสาวป้าชอบกินแกงเขียวหวานกับข้าวมะลิของไทยที่ที่ขายอยู่ในตลาดที่ป้าจะเดินไปเนี่ยค่ะ มันจะเป็น Product of Thailand ลูกสาวบอกโหอร่อยมากแม่ ข้าวก็นุ่มนุ่ม เมื่อวันก่อนป้าก็เลยซื้อมาสามกล่อง แล้วผัดซีอิ๊วป้ากล่องหนึ่ง ซื้อมากกว่านั้นไม่ได้ตู้เย็นไม่มีช่องแช่ค่ะ วันนี้ข้าวอุ่นกินป้าก็เลยบอกไหนชิมสิ โอ้ มันไม่มีความอร่อยสำหรับป้า ฮัลโหล ฮัลโหล thank you so much ลูกคนเล็กป้าเนี่ยนะ ความอร่อยของเขา แต่พอป้ากินไม่อร่อย ป้าจะข้ามฝั่งนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดี ฮัลโหล Thank you so much. No, not Japan. New York, not Japan. ฮัลโหล เออ เจ ผักชีที่ป้าเก็บมาจากฟาร์มน่ะ ยังสดอยู่เลย ป้าจำ ป้านึกต่อไปปีหน้านะ ป้าจะเก็บแบบนี้ คือไม่ต้องเก็บมาทั้งก้าน เก็บเฉพาะตอนบน แล้วมันอยู่ได้นาน แล้วอีกอย่างหนึ่งวันที่ป้าไป ผักชีไม่เปียก มันขึ้นอยู่กับว่ามันเปียกด้วยเนี่ยตรงเนี้ยป้า ป้าก็ชอบมานั่งทำคลิป นั่นนะคะ เห็นไหม ตรงที่เป็นก้อนหิน อยู่ตรงนั้นนะ ป้านั่งทำคลิป How how เอ่อ how is เอ่อ how I so sorry I can't read because I have no eyeglass. Uh, how is live in city live in uh, a for kind of forest. How is it's okay? I'm so sorry I can't read. How is uh how is it like it like to live in a city? Life in a kind a kind of a forest. What the meaning? What what the meaning? <laughs> I'm so sorry.
I like. Thank you. How is how is it life in the city? How is it life in the city? Live in the city. I like city because, how to say, I don't like to live in country. I don't like to live in our out of city. Mean I don't like to live in uh, a small town because it it feel like it feel like um how to say, I think live in small town feel feel like mm, make me depressed. <laughs> And I love I love this city because I can go anywhere by the subway.
Like today, today he.
Yes, country is very different from the city. Yes, I used to live in country ten years because because I have to. I have to live. I have I I have to live there for ten years. This I don't know. This is townhouse, townhouse or I don't know. I I I don't understand. I don't I don't understand between apartment, condominium and complex and townhouse, how different. This one about seven thousand per day per month rent. เออ Seven thousand dollars per month there. Oh.